วัสดีค่ะ มาพบกับนางฟ้าจุติ แปดแปดแปด นะคะ ช่วงทำกับข้าวไปบ่นไปนะคะทุกคน ค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำกับข้าวไทยๆกันนะคะ ทานโดยการใช้เครื่องแกงแดงแล้วก็เครื่องแกงใต้นะคะ มาผสมผสานกันนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ นั่นเลยนะคะกะทินะคะ นี่ค่ะหน้าตานะคะทุกคน นี่นะคะ แกงแกงเผ็ดแล้วนะคะทุกคน แกงเผ็ดลูกชิ้นนะคะ แกงแดงนะคะ นี่ค่ะ นี่ส่วนประกอบนะคะ ก็จะมีเครื่องแกงนะคะ แล้วก็กะทินะคะ เราคนให้มันแตกมันก่อนนะคะ เพื่อความนัวแล้วก็ การเข้าเครื่องนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่มะกรูดไปด้วยจ้ะ และมีส่วนประกอบอื่นๆดังนี้นะคะ มะเขือนะคะ หั่น พอคำนะคะ รอไว้ก่อนนะคะ ลูกชิ้นนะคะ วันนี้เราลูกชิ้นหมูนะคะ ในการทำ แกงเผ็ดของเรานะคะ ตอนนี้ เราให้ รสชาติออกใต้ๆแล้วก็ใส่นี่ไปด้วยนะคะ จะเป็น นะคะนี่ เขาเรียกอันนั้นนะคะ สตอค่ะ สตอใต้นะคะ เพื่อความสตรอง และกลิ่นนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ นางฟ้าอยู่คนเดียวนะคะ สามีไม่อยู่ ก็จัดไปรัวๆค่ะ กลิ่นและรสชาติอย่าให้เสียทุกคน อีกอย่างนะคะคือโหระพาค่ะ ไว้เด็ดตอนที่เราทำเสร็จนะคะทุกคน หน่อไม้ค่ะ วันนี้เราใช้หน่อไม้กระป๋องนะคะ ที่เขาทำสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ เพราะว่าที่เมืองนอกหาทานหน่อไม้สดยากมาก แล้วก็ขั้นตอนการทำก็ยุ่งยากค่ะ เราก็ใช้หน่อไม้กระป๋องแทนนะคะทุกคน ง่ายนะคะ กินเลยค่ะทุกคน อีกอย่างนะคะ นางฟ้าใช้เพิ่มรสชาติก็คือต้นหอมนะคะ บางครัวเรือนอาจจะไม่ใช้นะคะ ก็จะใช้ไอ้กระชายเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมี ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ คือผงนัวนะคะ รสดีนั่นเองนะคะ ต้องมีคู่ครัวทุกบ้านนะคะ ทุกคน อร่อยเพิ่มความนัวจ้า ถ้าใครชอบน้ำปลาก็เหยาะไปลงนิดๆนะคะ เพื่อรสชาติขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าใคร กลัวกลิ่นฉุนก็ใส่ ซอส ซีอิ๊วขาวแทนก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ค่ะ ส่วนประกอบของเรามีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำค่ะ นะคะ ตอนนี้นะคะของเราได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ นี่ลงไปค่ะ ลูกชิ้นลงไปค่ะทุกคน เครื่องแกงเราได้ที่นะคะ จะหาที่คน ให้พอ คลุกเคล้าเข้ากันนิดนึง นะคะทุกคน เหยาะน้ำมันหอยลงไปค่ะทุกคน ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะทุกคน ตอนนี้น้ำตาลหมดกระปุกนะคะ เอาให้หมดนะคะทุกคน อย่าให้เหลือ หมดหรือยังคะเนี่ย หมดแล้วนะจ๊ะ พอ ปรุงน้ำปลาไปอีกนิดนึง เหยาะนะคะ เพื่อความหอมความแซ่บ ได้นะคะ บ้านนี้นะคะ รสดีนะคะ บ้านนี้ขาดไม่ได้ค่ะ ต่อไปทำการคนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะทุกคน คลุกเคล้านะคะ ดูค่ะ กล้องนางฟ้าก็จะแบบว่า ไม่นิ่งนะคะ มือใหม่นะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยกับทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ มือใหม่หัดทำนะคะ ทุกคน YouTube นางฟ้าไม่ค่อยได้ทำค่ะ ไม่ได้เปิดสร้างรายได้อะไรนะคะ ทำเพื่อความสนุกและเก็บไว้เป็น อนุสรณ์ตอนแก่ๆแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเอ๊ะเราทำได้ยังไงเนี่ย เออ เนาะโปรแกรมมาแต่ละอย่าง เก่งมากเลยนะนางฟ้า มีการชมตัวเองด้วยนะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะคะ เราก็จะใส่ผักอะไรลงไปนะคะ เอาละน้ำเดือดได้ที่นะคะ เราก็ใส่ผักลงไปหน่อไม้ กับ มะเขือเราที่หั่นไว้รอแล้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะทุกคน จากนั้นก็ทำการคนนะจ๊ะ คนให้เข้ากันค่ะทุกคน พอดีนางฟ้าแบบว่า กระทะยังติดอย่างอื่นนะคะ เลยใช้หม้อแทนนะคะทุกคน เพราะที่นี่เราเราเราแบบ พวกอะไรอย่างเงี้ยเราเราจะจำกัดนะคะ เพราะว่ามีอยู่กันสองคนนะคะ ก็จะใช้พวกหม้อกระทะไม่เยอะนะจ๊ะทุกคน รอสักพักนะคะ ให้มะเขือกับ หน่อไม้นะคะ เข้าเครื่องก่อนนะคะ เราจะใส่ใส่ผัก ทีหลังนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ ใส่โหระพากับต้นหอมตบท้ายนะคะ แล้วก็ชิมนะคะ ได้รสชาติที่เราต้องการก็ยกเสิร์ฟเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาผักส่วนเหลือไปทำอะไรตามนางฟ้ามาค่ะ ดูนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน มาค่ะ มาทานกับนางฟ้านะคะ แซ่บมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ ส่วนที่เหลือกิ่งของโหระพาเรามาให้น้องกระต่ายนะคะ น้องกระต่ายวันนี้ร้อนนะคะ เราเอาน้องกระต่ายมาที่โรงรถนะคะ เอาให้น้องก็พักผ่อนที่นี่ว่ามันร้อนมาก เดี๋ยวน้องเป็นไข้ไม่สบาย นี่ค่ะ นี่ค่ะ อาหารการกิน ห้องนอนห้องน้ำ ขับถ่ายเป็นที่นะคะ น้องกระต่ายค่ะ น่ารักค่ะ อันนี้ก็เป็นที่นอนเขานอนเล่นนะคะ นั่งเล่น นอนเล่น ข้างล่างก็จะเป็นห้องนอนเขานะคะ ข้างล่างตรงนี้ นี่ก็จะเป็นของเล่นเขานะคะทุกคน ของเล่นน้องกระต่าย อันนี้ก็จะเป็นคอกไว้ขี้ไว้เยี่ยวไว้แบบใช้สมาธิ <laughs> ค่ะ ใครรักสัตว์ก็ดูแลสัตว์ให้ดีนะคะ สัตว์ก็มีชีวิตเหมือนคนนะคะ ต้องดูแลให้เขาเหมือนเขาคือเรานะคะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าการเสิร์ฟจัดอาหารเราเป็นยังไงนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วค่ะ